บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทย ของปู่ขอนแก่น FC ก็ถามมามาละไปว่าซั่น รัฐบาลไทยปู่ขอนแก่นมาแล้วพี่น้อง ปู่ส่งมาให้พร้อมกันกับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของปู่ก็ลงไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ แอดก็สิมาลง รัฐบาลไทยเนาะพี่น้องเนาะปู่ส่งมาให้ พร้อมกันล่ะกับลาวพัฒนานะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567ได้อพี่น้องเด้อ16 ธันวาคม 2567 มันก็สิเป็นงวดสุดท้าย ของปี 67เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปเริ่มใหม่ ก็คือวันที่ 2 มกราคมพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ปกติธรรมดานี่ รัฐบาลไทยสิออกก่อนปีใหม่ทุกปี แต่ปีนี้มันตรงกับวันอีหยังบนเนาะพี่น้องมันตรงกับวันหยังบน จังบ่ออกธรรมดามันก็วันที่30ก็เป็นวันจันทร์วันอังคารก็เป็น31ที่พี่น้อง วันอังคารก็เป็น31มันตรงกับอหย่างวันอังคารก็เป็นสีแดงบน ใช่ละ วันหยัง วันที่30นี่ก็เป็นวันจันทร์ดิแต่บ่ออก ก่อนปีใหม่นะพี่น้อง เอามาเบิ่งหลักฐานของเก่า1 ธันวาเห็นบ่ มันจับคู่บ่เข้าเด้ เลขวิ่งปูมานับกันกอดข้อกันมาพี่น้อง ปูจับคู่มันก็มี4 4หานี่3หานี่ เพราะว่าเลขวิ่งมัน3กับ4เน้น4ร่อง3มันก็มา4 3เนาะพี่น้องเนาะมันก็มา4 3บัตรเลขล่างบัตร6 1ปูจับติดมันก็มี4 6 3 6กันบ่ เน้นติด3ติด4เลขวิ่งมานำกัน แต่เลขปูบ่เข้าดอกแต่ FC ก็ถามกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยปู่ขอนแก่นมาละไปเอาซั่นเอามาละพี่น้อง มาเบิ่งกัน ว่าพื้นทรงปูก็ส่งมาให้ตา หูว่านพุ่นล่ะพี่น้อง16 ธันวา พี่น้องยังงงเด้อมีวันที่บอกอยู่ อย่าว่าลาวเด้อ คันลาวก็สิเขียนว่าลาวพัฒนาดอก คัน16นี่ก็คือรัฐบาลไทย ปู่ขอนแก่น วิน 1 2 7 8 9เลขวินเด้อพี่น้องเด้อเลขวินของปู่เด้อ เลขวินมานำกันได้เด้อพี่น้อง7 8 8 9นี่มานำกันได้ หรือ1กับ2สิก็มานำกันได้เด้อพี่น้องเลขวินของปู่นี่จะมาด้วยกันได้เห็นบ่4 3เป็นหยังเลขเป็นหยังคือยังมัก มีแต่เลขอ้ายน้อง3 2 2 1 4 3มีแต่เลขอ้ายน้องเนาะพี่น้องเนาะปลายปีมานี่ ปลายปีมานี่มีแต่เลขพี่เลขน้องเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องมักเลขพี่เลขน้องก็1 2ไปจังซี่7 8 8 9เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> อย่าป่าอย่าถิ่มเด้อ อย่าป่าอย่าถิ่มเลขพี่เลขน้องเด้อ ปลายปีมานี่มีแต่เลขพี่เลขน้อง3งวดติดแล้ว <coughs> ขอโทษขออภัยหลาย ไอ้กระดอกกระแดก ของปู่ขอนแก่นนี่สิเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ1 2ปูเน้นให้2เน้น2แล้วพี่น้องเน้น2งวดที่ผ่านมาเน้น4เด่นที่2มันออก 2 6 4 จับคู่ก็ตามเลขวิ่นนะพี่น้อง ท่านจับคู่ก็เลย 27 28 29 เอา17 18 19เท่านี้ล่ะพี่น้อง กะบ่หลายคู่หลายหางที่พี่น้องหกคู่คือเก่า ของปู่ขอนแก่นเนี่ยก็คือหกคู่หกหางคือเก่าพี่น้อง หกคู่เหมือนเดิม ส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนตัวเน้นปู่เน้นให้สองคู่ มีแต่เลขคู่ขีกเด้อพี่น้องเด้อมีแต่เลขคู่ขีก เลขมันขี่ออกแต่มีแต่คู่ขีกกันบ่38กับขีกกับคู่43กับขีกกับคู่32กับ ขีกกับคู่คู่กับขีกเนาะพี่น้องเลขมันขี่มามีแต่ขีกขีกกับคู่เนาะพี่น้องเนาะ ที่มันออกคู่คู่กับมีแต่00เนาะพี่น้องเนาะ ตาม เบิ่งมันมามันก็มีแต่คู่กับขีกเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเขียนเราก็ตรงดีละพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ16ธันวา2567ปู่ขอนแก่น เลขวิ่ง1กับ2 7 8 9บนล่างวิ่ง1กับ2เน้น2ร่อง1 27 28 29 17 18 19ปูเน้น27 27 29ได้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักถ้าชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่กันกันว่ามักเข้ากับพานได้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางโชคหมานกันสู่ผู้สู่คนรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม